ตำรวจ ตำรวจ ยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้น ลุกมา ตามแบบนี้แหละ ตามแบบรถแห่ อ๋อ ที่มันเลี้ยวซ้าย
ได้ได้พี่ เนี่ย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  เอาเลยนะพี่แจ๊คนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ โอเคใจเย็นใจเย็น ตำรวจ ตำรวจ ยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้น ลุก ลุกมา ลุก ยกมือขึ้น
ทำไมล่ะครับ
กุญแจมือมา
ทำไมล่ะครับ
ชื่ออะไรครับ
หนูการไหมหนูการไหมชื่อหนูการไหม
ใช่ครับใช่
โอเค ใส่กุญแจมือก่อน อย่าขัดขืน
เดี๋ยวกระเป๋ากระเป๋าผม
เอามือ
เดี๋ยวขอกระเป๋าด้วยครับโทรศัพท์ด้วย
เดี๋ยวเอาให้
อ่าในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้าย และกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยใช้กำลังประทุษร้ายที่เราจะถูกควบคุมตัวไปสน.บางเขน นะ แล้วก็ถ้าป่วยมีสิทธิ์รักษาพยาบาล เข้าใจข้อหากับสิทธิ์แล้วนะ
ครับครับ
รู้เรื่องอยู่แล้วนะ รู้ไหมเรื่องอะไร
รู้ครับ
รู้นะ รับไหม รับใช่ไหม รับสารภาพ ทำจริงใช่ไหม ทำไหม
ขอน้ำกินหน่อยครับ
ก็ตอบผมดิ ได้ทำน้องเขาไหม ทำไหม ฮะ ทำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
V nine News ข่าวจริงชัดเจน